ถ่ายเลยถ่ายเลย
วางข้างล่างก็ได้นะ อะไรนะ เอาขวดเป๊ปซี่วางข้างล่างก็ได้นะตัวเองจะได้กิน
ไอ้ที่ลองคือผักแอมนะ
ผักแอมใช่ กระช่อจอม
มากินกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อร่อยนะรสชาติมัน เนื้อมันจะหวาน
จริงเหรอ จบจากร้านกาแฟนะคะ ร้านคาเฟ่เดี๋ยวจะไปครัวลุงรงแล้วจ้า ไปค่ะ let's go ตามรถบอสไปจ้ะ ถึงแล้วจ้า คนโคตรเยอะเลย เต็มร้านเลย มีหน้ามันต้องจองก่อน เพราะว่าร้านแบบคนเยอะสุดๆอะ แต่ว่าร้านเขาก็ไม่ได้แบบว่าตกแต่งอะไรมากมายอะแต่ว่าคือคนเยอะแสดงว่า อาหารมันต้องอร่อยมากๆจริงๆ นะคะ หาที่จอดก็ไม่ได้ค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะจตุรงค์ฟาร์มค่ะ หรือว่าข้างในมันมีอะไรให้ดูแน่ๆเลยคนเยอะมากๆ คนมาเที่ยวหลายค่ะ จองคิวไว้บ่าย 3แต่ว่าตอนนี้มาถึงตอน บ่าย 2:41 นาทีจ้ะ ก็นี่ค่ะร้าน นะคะ คนยังรอคิวอยู่หน้าร้านเยอะอยู่เลย ไปหาที่จอดรถจ้ะ ครัวลุงรงค์นะคะ ร้าน จตุรงค์มกจกนะคะ
โควิดติดโควิด ฟอน มันติดโควิด ไปยืนตรงอีกลูก
ถ่ายเลยถ่ายเลย
วางข้างล่างก็ได้นะ อะไรนะ เอาขวดเป๊ปซี่วางข้างล่างก็ได้นะตัวเองจะได้กิน
ไอ้ที่ลองคือผักแอมนะ
ผักแอมใช่กระช่อจอม
มากินกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ อันนี้ไม่ใช่แพรวนะนี่พร ผู้ใหญ่บ้านฟิตเนสกับพร พี่มันเลี่ยงไม่ได้ เริ่มลงมือแล้วนะคะ หมูหันจ้า หมูหัน หมูหัน พี่เอกจ้า
ไม่กลัวไม่ต้องกลัว
ผู้ใหญ่บ้านฟิตเนสกับ
เอาเนื้อด้วยเหรอ
น้องพรนะคะ
เอาเนื้อ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับบอสแพลนะคะ คล้ายๆเฉยๆค่ะ ความหล่อและความสวยใกล้เคียงค่ะบอสบอมนะคะกับ น้องเดฟค่ะ ลูกชายนะคะ น้องพรหลานชายค่ะ ออมสินตั้งใจกินมาก ทีมงาน thefitness นะคะ support โดยบอสใหญ่ใจดีอีกแล้วค่ะ สู้ๆแอดมินพร <laughs> ในที่สุดเธอก็มา <laughs> ลีลามาก <laughs> หน้าตาดีมาก
มีถ้วยเดียว
ของเราได้กินแค่นี้นะคะ พอเดี๋ยวอ้วน กับข้าวเต็มโต๊ะแย่งกันสุดอ่ะ
เนื้อจระเข้ คั่วเกลือทอด
เธอกินอยู่เหรอออมสิน กินอยู่เหรอไหนลองกินไหม เป็นไงอี
อร่อยอร่อย
อันนี้สั่งมาเพิ่มเหรอ
ไม่อันนี้ตัว
อ๋อ
ปลาอร่อย
เธอชอบเลย
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนนะ หากินยาก
เลิศ กินอิ่มแล้วส้มตำเพิ่งมา
ตำมะฮุง
ตำบักฮง
เนื้อจระเข้ คั่วเกลือทอด
เธอกินอยู่เหรอออมสิน กินอยู่เหรอไหนลองกินไหม เป็นไงอี
อร่อยอร่อย
อันนี้สั่งมาเพิ่มเหรอ
ไม่อันนี้ตัว
อ๋อ
ปลาอร่อย
เธอชอบเลย
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนนะ หากินยาก
เลิศ กินอิ่มแล้วส้มตำเพิ่งมา
ตำมะฮุง
ตำบักฮง จะกินเนื้อจระเข้ มันเหมือนไก่ทอดเลยอ่ะ
เนื้อจะจืด แล้วก็เนื้อจะแห้งมันจะไม่ค่อยมีมัน
ก็อร่อยอยู่นะ แต่ว่ามันเสียวๆเพราะว่ามันเป็นจระเข้นะ
แล้วก็ตัดด้วยส้มตำ งับ เอายัง
พอแล้ว
โอ้ย
ชอบ
เอาให้ได้ยินดูดิ
อยากเล่นกับน้าออมไหนดูสิ ว้าว เต้นเร็วเต้นเร็ว เต้นหน่อย ครัวลุงรงค์
คนมันอ้วน คนมันอ้วนเกินไป
คนมันอ้วนขอหอมหน่อย
มันไม่มีขน
คนมันอ้วนขอหอมหน่อย
ว้ายสไปเดอร์แมน
ทำไมไม่มายืนตรงนี้อ่ะไปยืนนั่งทำไมอ่ะ เออเนี่ย
ครัวลุงรงค์
อ้วน
นี่จ้า
พี่ปอนไม่เดินอย่างนี้ที่ลูกมันเลอะปอน
อร่อยมากๆหมูหันค่ะ
มันกระปุก
เอออ้วนไปยืนข้างในเลย
นะคะ เดินทางโล่งๆกำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ เดินทางไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะ ขับรถไม่เร็วนะคะ เพื่อความปลอดภัยมันมืดแล้วเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ กินครัวลุงรงค์นะคะมื้อนี้มากินครัวลุงรงค์ค่ะ หมูหันนะคะ รสชาติแบบ very good มากๆเลยนะคะมื้อนี้มากับหมูคือกันค่ะ <laughs> นะคะ เดินทางกลับกันแล้วนะคะ มาเบิดมือค่ะ ตอนนี้ก็โอ้อิ่มแล้วก็ท้องแบบพุงกางมากเลย ต้องกลับไปดีท็อกแล้วค่ะ พี่น้องจ้า <laughs> นะคะกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันหยุดมื้อนี้นะคะ ก็ บอสใหญ่ใจดีนะคะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอีกแล้วครับท่าน บอสบอมเบย์นะคะ กับ พี่การนะคะภรรยาสุดสวยแล้วก็น้องเดฟลินนะคะ ลูกชายสุดหล่อนะคะวันนี้ก็มาดูแลเฮาอีกแล้วนะคะพี่น้อง support ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ คุยงานปรึกษางานก็ยังมาเลี้ยง น้องๆพร้อมนะคะ <laughs> โอ้ยขึ้นมานั่งก่อนนะคะ ค่ะก็ขอเดินทางกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรดีๆ ก็จะเอามาฝากเอามารีวิวอีกนะคะ พี่น้องอันใดดังอันใดเด็ดนะคะ บอสเพิ่นกับมาพาไปกิน วันนี้มากินหมูหันกับผู้ใหญ่บ้าน thefitness กับน้องพรศรีภรรยานะคะ แข่งกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> กับบอสแพรวพราวแสงทอง <laughs> เป่าเล่นนะจ๊ะพี่น้องบ่ได้อยู่กับบอสแพรวบอสบิ๊กก็ได้อยู่กับผู้ใหญ่บ้าน thefitness กับน้องพรนะคะแอดมินพรนะคะ สาขา thefitness วัชรพลนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย